สวัสดีและขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง GunAbout ครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงปืน CZ 75 Compact ซึ่งก็เรียกได้ว่าเป็นปืนที่ได้รับความนิยมมากรุ่นหนึ่งนะครับ หลายๆคนก็เลือกที่จะหาซื้อมาใช้กัน โดยตัวผมเองเนี่ยก็เพิ่งจะได้มีโอกาสหยิบจับมารีวิวในคลิปนี้เอง โดยตัวปืนเนี่ยผมได้รับความเอื้อเฟื้อมาจากคุณเบนซ์นะครับ ซึ่งเป็นผู้ติดตามท่านหนึ่งนำปืนมาให้รีวิวถึงสนามเลย ผมก็ต้องขอขอบคุณคุณเบนซ์ไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ส่วนรายละเอียดของปืนจะเป็นยังไง ยิงได้แม่นยำแค่ไหน เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับ CZ 75 Compact เป็นปืนโครงเหล็กระบบ Single Double Action ขนาด เก้า มม ครับ ความยาวลำกล้องจะอยู่ที่ สามจุดเจ็ดห้า นิ้ว ซึ่งจะสั้นกว่า CZ 75 ที่เป็นตัว Full Size อยู่เกือบๆหนึ่งนิ้วครับ ปืนกระบอกนี้จะทำผิวสีดำแบบ Polycoat บนหลังสไลด์จะมีเส้นลดแสงสะท้อนยาวตลอดแนว ศูนย์ที่ติดมากับปืนกระบอกนี้จะเป็นศูนย์เรืองแสง สาม จุด กลางวันมองชัด กลางคืนก็มองเห็น แต่ความสามารถในการเรืองแสงจะสู้ศูนย์แบบทริเดียมไม่ได้ เพราะว่าศูนย์แบบทริเดียมจะเป็นศูนย์ที่มีแสงสว่างในตัวเองเลยจะเรืองแสงได้สม่ำเสมอกว่าแบบที่ติดมากับปืนกระบอกนี้ครับ ลักษณะเด่นอย่างหนึ่งของปืน CZ 75 คือการใช้โครงปืนด้านล่างหุ้มสไลด์ด้านบน ซึ่งก็จะช่วยทำให้แนวลำกล้องอยู่ต่ำ ทำให้ผู้ยิงสามารถคุมปืนได้ง่ายขึ้น แต่พื้นที่ของสไลด์ก็จะน้อยหน่อยนะครับ หลายๆคนก็อาจจะรู้สึกว่าขึ้นลำได้ไม่ค่อยถนัด แต่เอาจริงๆผมว่าก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้น ถ้าทำความคุ้นเคยกันสักนิดก็น่าจะใช้งานได้อย่างไม่มีปัญหาแล้วครับ ปุ่มปลดสไลด์ คันเซฟ และปุ่มปลดแมกกาซีนจะอยู่ทางฝั่งซ้ายของตัวปืน ส่วนทางด้านขวาก็จะเรียบๆครับ ระบบนิรภัยนอกเหนือจากคันเซฟแล้ว ปืนยังมีระบบสมอล็อกเข็มแทงชนวน และรองรับนกตกด้วยครับ ปืนรุ่นนี้ไม่มีรางติดอุปกรณ์นะครับ บริเวณหน้ากรงไกทำลายกันลื่นไว้ รองรับการใช้นิ้วเกี่ยวหน้าไกเวลายิง ในกรงไกมีสแกลลอปเพื่อให้ผู้ยิงสามารถสอดนิ้วเข้ากรงไกได้ง่ายขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกรณีที่สวมถุงมือนะครับส่วนไกเป็นเหล็กสีดำ มีที่เป็นสีขาวด้วย ชอบแบบไหนก็เลือกหามาใช้กันได้นะครับ ด้านหน้าและด้านหลังของด้ามจะไม่มีลายกันลื่นมาให้นะครับ เรียบๆแบบนี้เลย ประกับด้ามที่ให้มาวัสดุจะเป็นโพลิเมอร์สีดำ แกะลายกันลื่นลายข้าวหลามตัด ซึ่งส่วนตัวผมมองว่าประกับตัวนี้ไม่ค่อยหนึบเท่าไหร่ครับ แม้ว่าปืนรุ่นนี้จะเป็นปืน compact ที่ด้ามสั้นกว่าตัว full size แต่ก็จับได้เต็มมือดีมาก องศาของด้ามก็ออกแบบมาได้ดี น่าจะเข้ามือใครหลายๆคนครับแมกกาซีนบรรจุได้ สิบห้า นัด มาพร้อมกับแผ่นเสริมส้นจากโรงงาน และมีมาให้ สอง ตัวครับ สำหรับคนที่อยากทราบนะครับว่าปืนรุ่นนี้จะยิงได้แม่นสักแค่ไหน วันนี้ผมมีผลการทดสอบยิงที่ระยะ สิบ เมตร ด้วยลูกซ้อมของไทยมาฝากครับ โดยผู้ที่เข้าร่วมทดสอบก็จะมีทั้งตัวเจ้าของปืนเอง อาจารย์หว่อง คุณเล็กจากช่องคิดที่ซัก แล้วก็ตัวผมเองครับ สำหรับ feeling ในการยิง ส่วนตัวผมรู้สึกว่าปืนรุ่นนี้ให้ความรู้สึกในการยิงที่ดีครับ Recoil แม้ว่าจะมากกว่าตัว Full Size แต่ก็สามารถควบคุมได้ไม่ยากเลย ไกทำมาดีใช้ได้เพียงพอต่อการใช้งานป้องกันตัว โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องไปแต่งอะไรเพิ่มครับ และนี่ก็คือกลุ่มกระสุนของผู้ร่วมทดสอบทั้ง สี่ คนครับ นี่นะครับก็เป็นกลุ่มของคุณเบนซ์นะครับก็ยิงเร็วเลยนะ
ใช้คำว่ากระจายเลยครับกลุ่มกระสุนไม่ค่อยไม่ค่อยเกาะกลุ่มเท่าไหร่นะ
อ่า แต่ยังอยู่ในวงนะ คือถ้าผมยิงเร็วขนาดนี้เนี่ย ผมก็ไม่แน่ว่าผมจะได้กลุ่มแบบนี้หรือเปล่านะครับ
นี่นะครับ ชอบจริงๆนะครับ ตัว CZ 75 Compact นะเป็นตัวที่อยากได้ ต้องบอกว่าคือยิงเมื่อไหร่ก็แม่นเมื่อนั้นนะครับ นี่
สุดยอดนะครับ กลุ่ม โอ้โห
ครับ
อันนี้ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ฝีมือน่ากลัวมากนะ
ครับก็กระจุกอยู่ตรงนี้แล้วก็มีหลุดตรงนี้ แล้วก็อันนี้นัดสุดท้ายมีหลุดมานัดหนึ่งอาจจะรีบรีบไปหน่อย
รีบไปหน่อย
แล้วก็ยิงไปก็ หลุดมา
ครับโอ้แต่โดยรวมแล้วกลุ่มก็สุดยอดเลยนะครับพี่เล็ก
นัดหนึ่งครับ ใช่ครับกลุ่มกลุ่มนี้ก็ถือว่าแม่นใช้ได้อยู่นะ
โอเค ขอบคุณพี่เล็กนะครับนี่ก็จะเป็นกลุ่มของผมนะครับ ที่ระยะ สิบ เมตรนะครับ ก็ต้องบอกว่ากลุ่มเนี่ยดีเลยนะครับ ผมอาจจะยิงกินซ้ายไปบ้าง แต่ก็กระจุกตัวกันอยู่ที่ประมาณไม่เกิน หนึ่ง นิ้วนะครับ ก็ต้องยอมรับครับว่าความแม่นยำที่ได้จากปืนรุ่นนี้เป็นอะไรที่น่าประทับใจทีเดียว จากมุมมองของผม CZ 75 Compact เป็นปืนที่ดีตัวหนึ่งทั้งในเรื่องของระบบการทำงานที่ไว้ใจได้ ให้ความแม่นยำที่ดี จะใช้เป็นปืนเฝ้าบ้านก็ดี จะเอาไปแข่งก็ได้ ส่วนถ้าเป็นเจ้าหน้าที่จะซื้อไปพกพาก็พอไหวครับ แต่อาจจะไม่ใช่ตัวเลือกที่ดีที่สุด เพราะน้ำหนักปืนเปล่าอยู่ที่เกือบๆหนึ่งกิโลครับ และนี่ก็คือรายละเอียดทั้งหมดของคลิปในวันนี้ ถ้าชอบคลิปที่ผมทำก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ